พี่เกดคะคำว่าสวดไม่ถึงเนี่ยแปลว่าใจไม่เบาบุญไม่เข้าใช่ไหมคะ คำตอบนะคะคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะแต่ต้องมาบัญญัติคำว่าสวดให้ถึงของพวกเรากันหน่อยก่อนเนาะว่ามันแปลว่ายังไงเอาเป็นเอาเอาเป็นว่าคำตอบของพี่เกดนะถ้าเราสวดไม่ถึงใจเราจะไม่เบานะคะส่งผลให้ใจไม่เบาและทำให้บุญเนี่ยไม่สามารถถูกน้อมเข้ามาที่ตัวเราได้เพราะเรากำลังขุ่นๆตุ่นๆอยู่อารมณ์บุญหรือคลื่นบุญเนี่ยมันไม่เข้ามาอยู่กับคลื่นเทาๆคลื่นตุ่ยๆในใจของเรานั่นเองค่ะอ่ะแล้วคำว่าสวดถึงมันแปลว่าอะไรมันคืออะไรคะถ้าในมุมมองของพี่เกดนะเอาอย่างนี้ก่อนสมมุติว่าเรากินกับข้าวนะคะแบบมันถึงเครื่องมันถึงเครื่องแกงนะคะสมมุติกินแกงส้มเนี่ยเขาก็ใส่ขมิ้นใส่เครื่องแกงใส่แบบโอ้ถึงพริกถึงขิงใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่อะไรเข้าไปมันหอมมันถึงเครื่องอ่ะมันจัดจ้านมันถึงใจนะคะอ่าหรือว่าการทำอะไรให้มันแบบมันต้องถึงใจอ่ะอันนี้มันต้องปรุงแบบนี้นะคะต้องทำแบบนี้ทำให้สุดหยุดที่อ้วกแตกหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นคือเข้าถึงแบบทางโลกมันจะมีความรู้สึกว่ามีปริมาณมีความเข้มข้นแล้วก็มีความเยอะๆนะคะแบบว่ามีความเข้มข้นแล้วก็ทำเยอะๆทำถี่ๆอันนั้นคือทางโลกแต่สวดมนต์เข้าถึงเนี่ยค่ะสำหรับตัวพี่เกดมันคือเรื่องของนามธรรมนะคะสิ่งที่จะใช้ชี้วัดไม่ใช่ปริมาณนะคะหรือความเข้มข้นแต่อย่างใดแต่มันถึงหมายถึงว่าใจเราเนี่ยค่ะสามารถสวดแล้วเกิดความ สวดเข้าถึงของพี่เกดนะคือเอาใจอะเข้าไปอยู่กับบทสวดได้มีใจที่ไม่ค่อยลืมหลวงปู่ได้ลืมได้ไหมแบบบางช่วงมันก็ลืมมันเนาะมันก็เผลอหลับไปไม่เป็นไรค่ะแต่พอฟึบรู้ตัวขึ้นมาอีกทีภาพหลวงปู่ยังปรากฏชัดได้สวดให้ถึงคือการสวดในครั้งนั้นต้องดึงใจของเราเข้าไปถึงนะคะไปสัมผัสความนุ่มความเย็นความเบาความสบายของการเอื้อนเอ่ยเปล่งเสียงในการสวดในครั้งนั้นยกตัวอย่างนะคะถ้าสมมติพี่เกดเป็นแบบสวดไม่ถึงเนาะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานี ปากก็สวดค่ะสวดค่ะสวดได้จำนวนเยอะรอบด้วยนะคะแต่ไม่ได้เกิดความเบาหรืออารมณ์ที่สบายขึ้นในตอนสวดเลยนะคะเราอาจจะก็แบบนี้ค่ะเพลิน แน่ใจนะว่าเพลินจริงๆสังเกตขั้วอารมณ์ของเราในตอนนั้นว่าเรารู้สึกมันเกิดความสงบเกิดความเพลิดเพลินเกิดความเบาขึ้นอย่างแท้จริงหรือเปล่าถ้าเราสวดถึงนะคะมันจะมีอาการเหมือนกับว่าโอ้เรารู้สึก enjoy กับการสวดมนต์สี่จบห้าจบสิบจบเนี่ยเรารู้สึกแบบโอ้ดีจังเลยอ่ะได้อยู่กับคลื่นนี้การสวดถึงของพี่เกดคือใจถึงใจค่ะสวดเปล่งเสียงออกไปแต่ใจอยู่กับคลื่นดีๆของบทสวดอยู่กับคลื่นนะคะของหลวงปู่ดูด้วยการที่นึกถึงหน้าท่านออกอันนี้ละค่ะและคราวนี้เพื่อนๆมาดูนะคะว่าถ้าเรามีอาการสวดถึงถ้าเราสวดได้ถึงแล้วเนี่ยคือเราสามารถสวดแล้วหาจุดเพลิดเพลินนะคะในการสวดของตัวเองได้เจอเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฮ้ยมันดีจังเลยมันเพลินมันเบาสบายจังเลยเนี่ยแหละค่ะสภาวะใจเบาก็จะมาถึงเองนะคะ อ่า ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องลองดูว่าที่ผ่านมาเราเป็นคนสวดยังไงนะคะ ก็สวด สวดไปให้ถึงเป้าหมาย หรือเราเป็นคนที่สามารถสวดแล้วสามารถดึงคลื่นของใจอะค่ะ เข้ามาให้อยู่กับคลื่นของบทพุทธมนต์ได้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราเกิดแบบสวดแล้วแบบ เราชอบเสียงสวดมนต์ของตัวเอง เทคนิคที่พี่เกดสวดให้ถึงนะ พี่เกดจะสวดเพราะๆและนึกว่าสวดถวายหลวงปู่ เพราะจะทำให้พี่เกดเนี่ยนึกหน้าหลวงปู่ออก แล้วก็มีความใส่ใจนะคะ สร้างเสียงที่แบบเหมือนกับร้องเพลงตอนสวดมนต์นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มหานีโนภรัตน์ มันจะทำให้เกิดความเพลิดเพลินตรงนี้ค่ะ ใจมันก็เบา เพราะว่ามันมัวแต่มาโฟกัสอยู่กับหลวงปู่ แล้วก็เรื่องของการที่แบบว่าสวดจักรพรรดิเพียงอย่างเดียว เสียงสวดของตัวเอง การถวายแก้วเสียงของตัวเองเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันตัดคลื่นหนักๆออก ถูกไหมคะ เพราะมันอยู่แต่กับพระ อยู่กับบุญบารมีของครูบาอาจารย์ อยู่กับเสียงสวดเพราะๆของตัวเอง ความหนักๆมันไม่เข้าใจเบาๆ มันก็เลยเกิดขึ้นทันที ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลองกลับมาดูนะคะ ว่าคำว่าสวดถึงนะ ถ้าสำหรับพี่เกดก็คือมีใจเนี่ยที่เข้าถึงคลื่นบทสวด การเข้าถึงคลื่นบทสวดมันจะเป็นยังไง คือมันจะเป็นความรู้สึก เฮ้ย รู้สึกดีจากกับการสวดมนต์ของตัวเองจังเลย มันไม่ได้แปลว่า โอ้ ฉันนิมิตเห็นว่าตัวเองลอยขึ้นไปได้ นี่คือใจเบาไม่ใช่นะคะ คำว่าใจเบาคือเราเข้าไปสังเกตลมหายใจตัวเอง ห้วงอกของตัวเอง แล้วความรู้สึกไปสัมผัส เฮ้ย ตอนนี้มันโอเคมากเลยอ่ะ เราไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรเลย เราอยู่กับบทสวดได้ตั้งหนึ่งจบแน่ อันนี้แหละค่ะ เข้าถึงแม้เพียงจบเดียวนะคะ พลังบุญก็ไหลเข้าเยอะแยะมากมาย เพราะใจที่สบาย คือใจที่จะสามารถนะคะ ปลั๊กอิน กับคลื่นบุญได้ เพราะคลื่นบุญเนี่ยมันคือความเย็นสบายค่ะ เมื่อไหร่ที่เกิดความร้อนรุ่มนะคะ กลัดกลุ้มในห้วงหัวใจก็ลองใช้วิธีการสวดให้เข้าถึงด้วยการคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังสวดมนต์ถวายหลวงปู่ดู่เอาภาพขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็นั่งมองนะคะ สวดไป สวดให้ถึงบ่อยๆนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่สวดถึงคลื่นบุญก็จะมาอยู่ติดกับคลื่นของใจเรา แล้วก็ส่งผลให้ตัวเราเนี่ยค่ะ เกิดเรื่องราวที่ดีๆ แล้วก็มีอะไรที่ดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตได้เยอะแยะมากมาย ที่แน่ๆสิ่งแรกที่เกิดขึ้นเลยคือจิตใจเราดี จิตใจเราสบายทุกครั้งที่เราสวดแบบสวดถึงบทสวดนะคะ ดังนั้นแล้วก็มาสวดมนต์เป็นเพื่อนกันค่ะ สาธุค่ะ